PRP จากเลือดปั่นแบบพิเศษ ห้าสิบ เท่า ร้อย เท่า สองร้อย เท่า ห้าร้อย เท่า เฮ้อ มันรักษาหลุมสิวได้จริงๆหรือเปล่า แล้วมันต้องจ่ายแพงขนาดนั้นเลยไหมอ่ะ เพื่อที่จะเอามา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะ ของคนไข้ที่มาหาดรีมค่ะ บอกว่าเนี่ยเคยไปซื้อคอร์สนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาเอาเลือดไปปั่นค่ะ เพื่อที่จะสกัดเอาสเต็มเซลล์ด้วยนะ เออ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากรู้นะคะว่าดรีมเปิดโปงไปแล้วนะว่า PRP ไม่ใช่สเต็มเซลล์ค่ะ ฟังกันได้ในคลิปที่แล้วนะคะ เอาสเต็มเซลล์มาจากเลือดนะคะ สารอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันทำให้แบบว่าหลุมสิวมันตื้นขึ้นเนี่ย อะไรของเท่าๆหลายๆเท่าเนี่ย ถ้าเกิดว่ายิ่งจ่ายแพงนะ ได้ไอ้เจ้าสเต็มเซลล์อยู่ในเลือดของเราเนี่ยมันเยอะขึ้น แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็จะหายไวขึ้น อืม น้องเขาก็มาถามดรีมค่ะว่ามันจริงหรือเปล่าหมอ อ่ะ ดรีมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดรีมก็ไม่ใช่คนออกโปรโมชั่นนั้นมานะคะ แล้วดรีมก็ไม่ได้ทำงานอยู่ในคลินิกนั้นด้วยค่ะ แต่ว่าเอาเท่าที่หมอดรีมสรรหาความรู้มาอยู่ในหัว แล้วก็พอที่เข้าใจนะคะ ก็คือเอ่อในโลกใบนี้ค่ะนะคะ เรื่องของโลกของ PRP เนี่ยมันก็เป็น autologous use นะคะ ที่ดรีมบอกไปว่า autologous คือการทำเองใช้เองนะคะ ก็คือเราเอาเลือดของเราเนี่ยเอามาปั่น แล้วเราก็ดึงไอ้เจ้า PRP ออกมา แล้วก็ฉีดกลับไปบริเวณที่เราอยากจะรักษานะคะ เอ่อแล้วก็ไอ้จุดตรงนี้นะคะ มันจะมีปัจจัยที่มันมีผลกระทบก็คือว่าเรื่องของสเต็มเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ คุณภาพเลือดของเราเนี่ยแหละ มันดีหรือไม่ดีนะคะ ถ้าสเต็มเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันเยอะนะคะ เราก็อาจจะสกัดไอ้เจ้าโปรตีนเนี่ยออกมาได้เยอะ เพราะว่าสเต็มเซลล์เราผลิตเยอะนะคะเนาะมันอยู่ที่ตัวเราเลยค่ะ ที่ดิมใช้คำพูดคลิปที่แล้วว่าจะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ นี่คือ autologous ค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่าการสกัดเอาเจ้าโปรตีนนะคะ แบบ autologous แบบนี้เอามาปั่นนะคะ แล้วก็บอกว่าได้ ห้าสิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่า อะไรกี่เท่ากี่เท่าเนี่ยนะคะ เอ่อมันพอจะเป็นไปได้ไหมนะคะดรีมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะ เป็นไปได้ก็คืออยู่ในขอบเขตของ autologous นะนะคะ ความเป็นไปได้ก็คือว่ามันจะมีลักษณะของ tube บางอย่างค่ะ เครื่องปั่นเหวี่ยงบางอย่างนะคะเขาจะมี tube ลักษณะที่เป็นหลอดเก็บเลือดในแบบเฉพาะตัวนะคะ อาจจะเป็นรูปทรงนาฬิกงนาฬิกาทรายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหมอดรีมไม่ได้ซื้อเข้ามาในคลินิกนะคะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลท้ายคลิปค่ะว่าทำไมถึงไม่ซื้อเข้ามานะคะ แล้วหลอดพวกนี้มันก็จะแพงมากเลยค่ะ เขาเคลมว่ามันจะสามารถนะคะสกัดนะคะไอ้เจ้า buffer ค่ะ หรือว่าชั้นที่เราเชื่อกันว่ามันมี growth factor เยอะเนี่ยได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มากกว่าหลอดเก็บเลือดแบบธรรมดานั่นเองค่ะ อ่ะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาแล้วนะคะว่ามันอาจจะจริงก็ได้นะที่เขาเคลมว่ามันสามารถทำให้ได้เป็น ห้าสิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่า หรือกี่เท่าเนี่ย แล้วเราก็จะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ไอ้เท่าเยอะๆเนี่ย และเหตุผลทำไม หมอดรีมถึงไม่ซื้อนะคะ ไอ้พวกหลอดเก็บเลือดพิเศษอะไรแบบนี้มาค่ะ เพราะว่า Dream คิดแล้วนะคะว่า Dream นะคะแบ่งขั้นตอนนะคะของการรักษาหลุมสิวนะคะ หรือว่าผิวย้อนวัยค่ะ ในโปรแกรม Dream Scar โปรแกรมและ Dream Recell Therapy นะคะ แบ่งเป็น สาม แพลนด้วยกันค่ะ ซึ่งแผน A B และ C นะคะ แผน A เนี่ยมันจะเป็น autologous use ค่ะ และแผน B แผน C มันคือ allogenic use ค่ะ autologous นะคะ มันก็คือการที่เราโอนถ่ายย้ายเปลี่ยนแปลงสารชีวภาพนะคะ จากคนสู่คนค่ะ คนสู่คนซึ่งคนคนนั้นต้องเป็นคนคนเดียวกันนะคะ ก็คือตัวเรานั่นเองแหละค่ะ เขาถึงได้เรียกว่า autologous ไงคะทำเองใช้เองค่ะ ซึ่งในแผ่น A เราก็จะเห็นนะคะว่ามันก็คือ PRP ที่เราพูดถึงนั่นแหละค่ะ และก็แอบมี xenogenic use ด้วยเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็คือเป็นนะคะสารชีวภาพค่ะที่เราได้มาจากสัตว์นะคะ หรือว่าสปีชีส์อื่นค่ะ โอนถ่ายมายังตัวเราเองนะคะ นั่นก็คือ snail ดี เอ็น เอ ค่ะ แต่ว่า Dream ไม่ได้ใช้นะคะ ในกระบวนการของ injection หรือว่าฉีดเข้าไปในชั้นหนังแท้ หรือว่าชั้นอะไรที่ลึกกว่านั้นนะคะ Dream ใช้สำหรับเป็น topical use ค่ะ คือทาภายนอกเคลือบปากแผลเท่านั้นค่ะ สรุปแล้วแผน A ของ Dream ก็คือจะมีทั้ง autologous และ xenogenic นะคะ xenogenic นิดนึง <laughs> ส่วน B กับ C นะคะ ที่ Dream บอกว่ามันเป็น allogenic use ค่ะ allogenic use ก็คือว่าคนอื่นทำแล้วเราเอามาใช้ค่ะ ซึ่งคนสู่คนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นคนละคนนะสินะคะ ในที่นี้นะคะ คนอื่นก็คือว่าเป็น fresh human placenta ค่ะ ก็คือเป็นรกนั่นเองนะโดยที่แผน B และแผน C ก็จะมีความซับซ้อนนะคะ ในกระบวนการทำสกัดนะคะ เพื่อให้ได้สารชีวภาพตรงนี้มามากขึ้นค่ะ ใช้จำนวนคนมากขึ้น ใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ เราต้องพึ่งพานัก biomedtech ในห้องปฏิบัติการนะคะเนาะมันก็จะยากมากขึ้นค่ะ แต่ว่าคุณภาพมันดีกว่า autologous แน่นอนค่ะ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเราอธิบายกันไปแล้วนะว่า autologous นะคะ PRP จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของเลือดของเรา สเต็มเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ จะดีจะชั่วก็อยู่ที่ตัวเราเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผน B แผน C เนี่ย allogenic นะคะ เป็นได้มาจาก fresh human placenta เนี่ยนะ จะดีจะชั่วนะคะ ก็อยู่ที่ตัวนัก biomedtech เขาจะกรุณาเราเลยค่ะ ว่าเขาจะสามารถนะคะสรรสร้างผลงาน Product ของเขานะคะ มาได้คุณภาพดีมากน้อยแค่ไหนค่ะ ในแต่ละแลบก็จะมีการแข่งขันกันนะคะ ให้ได้ Product ของเขานะคะ ออกมาได้ดีที่สุดเอามาใช้งานให้คุณหมอใช้งานให้กับคนไข้นะคะ ได้ effective อะประสิทธิภาพดีที่สุดนะประสบการณ์ของ Dream เองนะคะ เห็นเห็นเลยค่ะ ยิ่งคนไข้ในคนคนเดียวกันนะคะ ใช้ทั้ง สาม plan ให้ดูเนี่ย A B C นะคะ กับหมอคนเดียวกันทำเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่า C เนี่ยเจ๋งสุดเลยค่ะ ปลูกถ่ายทั้งตัว สเต็มเซลล์ด้วยเองนะคะ แล้วก็ใช้โปรตีนที่สกัดมาจากสเต็มเซลล์ด้วยเนี่ยนะคะ เลิศสุดเลยค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลของ Dream ส่วนตัวเลยนะคะ ว่าการลงทุนค่ะ Dream คิดว่าถ้าเกิดว่า PRP เรามัวแต่ไปโฟกัสกับ Autologous เนี่ยจะเอา PRP ให้มันเลิศเลยนะ คือ ทำเองใช้เองให้มันเลิศๆอ่ะ ไปซื้อเครื่องมือแพงๆมานะคะ หลอดเลือดแพงๆมาเพื่อที่จะสกัดให้เจ้า growth factor ออกมาจากเลือดได้ดีที่สุดดีเลิศประเสริฐศรีสุดๆเลยนะดรีมมองว่าต้นทุนมันสูงไปมากๆเลยค่ะ และต่อให้เรานะคะเอา tube ที่แพงมากที่สุดยังไงค่ะ มันก็ไม่ดีเหมือนนัก biomedtech อ่ะเขาทำมาจาก สเต็มเซลล์รกให้เราค่ะ อันนี้คือความคิดเห็นของ Dream เองเลยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ Dream ก็เลยมั่นใจค่ะ ที่จะเลือกนะคะ ใช้ศาสตร์ของ Biomedical Technology นะคะ ที่ได้มาจาก Fresh Human Placenta ค่ะ ไปเลย พูดง่ายๆค่ะ ก็คือให้คนไข้เลือกไปเลยอ่ะอะถ้าสมมติว่ามีงบจำกัดค่ะ เอาถูกๆอ่ะ autologous ไปเลยค่ะทำเองใช้เองนะคะ มีก็ดีกว่าไม่มีค่ะบอกเลย แต่ถ้าเกิดแบบว่าโอ้ยฉันมีตังค์อ่ะ เออ แค่กระปุกมาหาหมอรีมเลยนะ วันนี้ฉันตั้งใจว่าแหมไหนๆฉันเจ็บหน้าทั้งหน้าแล้วเนี่ยนะคะ เจ็บตัวแล้วค่ะ ฉันจะต้องแบบ boost up เซลล์นะคะ ให้มันเป็น super power เซลล์ไปเลยค่ะ คือทำให้เซลล์อ่ะ มันมีประสิทธิภาพสูงสุดในการแบ่งตัวสุดๆไปเลย จัดไปเลยค่ะ Fresh Human Placenta ในแผ่น B หรือแผ่น C ไปเลยนะคะ เพราะว่าของ Dream ค่ะ เทคนิคการตลาดของ Dream เนี่ย มันก็จะไม่มีในขั้นตรงกลางระหว่างแผ่น A กับแผ่น B ค่ะ ก็คือเป็น PRP แบบพรีเมียมอ่ะ คือ Dream เชื่อค่ะว่าต่อให้เรานะคะไปลงทุนซื้อหลอดเก็บเลือดนะคะ ที่แบบวิสมาลายังไงรสยังไงนะคะ สกัดได้ growth factor เยอะยังไงค่ะ ปัจจัยที่มันจำกัดเลยนะคะ ก็คือว่าเนี่ยเลือดของเราไงเลือดของเราไงเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าเลือดของเรามันมีคุณภาพไหมอะนะคะ ต่อให้อุปกรณ์ชนะเลิศอุปกรณ์ดีเด่นนะคะ แต่วัตถุดิบก็คือเลือดของเราอะมันแย่ค่ะ สกัดออกมายังไงมันก็แย่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราตอบกันไม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นคำตอบของ Fresh Human Placenta นะคะ เนี่ยนัก Biomedtech เขาตอบให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าเนี่ยนะหนึ่ง ไว แอล หมอ มันมี ห้าสิบ พิโคกรัม สอง ไว แอล ก็ร้อย สาม ไว แอล ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ ไว แอล เท่าไหร่ สองร้อย ไง เออ นะคะ เห็นไหม คือเขาควบคุมคุณภาพให้เราได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเห็นเห็นค่ะ ดรีมก็เลยนะคะ จะให้คนไข้เลือกไปเลยค่ะ A ถูกสุด B นะคะ ก็คือขนาดกลาง C แพงสุด เพราะว่ามันมีการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ร่วมด้วยค่ะ แบบนี้นี่เอง